สวัสดีครับ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยการเรียนที่สี่ กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา ผู้ สอนได้ทำการออกแบบเนื้อหา นะครับ ในเรื่องของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา เรามาดูกันนะครับว่า ในปัจจุบันมีกฎหมาย ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ อะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ ในปัจจุบันมีกฎหมายที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมทรัพย์สินทางปัญญาจำนวนเจ็ดฉบับ ประกอบไปด้วยนะครับ หนึ่ง พระราชบัญญัติสิทธิบัตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม สอง พระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และที่แก้ไขเพิ่มเติม บัญญัติลิขสิทธิ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม สี่ พระราชบัญญัติคุ้มครองแบบของผังภูมิวงจรรวม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ห้า พระราชบัญญัติความลับทางการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หก พระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และ เจ็ด พระราชบัญญัติการผลิตผลิตภัณฑ์ซีดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด กฎหมายที่เกี่ยวข้องล่าสุด พระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ประโยชน์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในตัวพระราชบัญญัติได้ กำหนดให้ผู้รับทุนสามารถขอเป็นเจ้าของผลงานวิจัย และนวัตกรรมที่ตนได้สร้างสรรค์ และเมื่อหน่วยงานผู้รับทุน ซึ่งส่วนใหญ่ได้แก่มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัย ได้เป็นเจ้าของผลงานวิจัยและนวัตกรรม จะช่วยให้สตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี สามารถรับถ่ายทอดเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น สอง บังคับใช้เฉพาะกับการให้ทุนของหน่วยงานของรัฐที่มีวัตถุประสงค์หรือหน้าที่และอำนาจในการให้ทุนสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม สาม กำหนดให้ผู้รับทุนเป็นเจ้าของผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่ได้รับทุน สี่ กำหนดให้เป็นหน้าที่ของผู้รับทุนหรือนักวิจัย ที่จะต้องใช้ประโยชน์ผลงานภายในระยะเวลาสองปี หากไม่มีการนำไปใช้ให้กลับไปเป็นของผู้ให้ทุน รายงานการใช้ประโยชน์ผลงาน เมื่อมีรายได้ให้จัดสรรส่วนหนึ่งแก่นักวิจัย และอีกส่วนหนึ่งสำหรับการวิจัยและสร้างนวัตกรรม ปฏิบัติตามระเบียบอื่นๆ เช่น การโอนสิทธิ์กำหนดหลักเกณฑ์ในการโอนผลงานวิจัยและนวัตกรรม ห้า กำหนดให้ผู้ซึ่งประสงค์จะใช้ประโยชน์ในผลงานวิจัยและนวัตกรรม สามารถขออนุญาตใช้ประโยชน์ได้ โดยเสนอเงื่อนไขและค่าตอบแทนที่เพียงพอตามพฤติการแห่งกรณี การใช้ประโยชน์ การใช้ประโยชน์ได้แก่ การทำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ การใช้ประกอบธุรกิจ การโอนสิทธิ และหมายความรวมถึงความพยายามจะใช้ประโยชน์มีลักษณะดังนี้ การวางยุทธศาสตร์การใช้ประโยชน์ การทำ diligence ของตนเอง การทำยกระดับความพร้อมของเทคโนโลยีจากระดับต่ำให้สูงขึ้นให้ใกล้ market การออกแบบรูปลักษณะภายนอกและบรรจุภัณฑ์ การหา potential license การวางแผนการลงทุน การเข้าร่วมแสดงผลงานและประกวดจับคู่ธุรกิจ องค์กรที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินทางปัญญา หนึ่ง องค์กรทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศ ทำหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนทรัพย์สินทางปัญญาระหว่างประเทศ สอง กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ ทำหน้าที่ดูแลและรับจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาภายในประเทศ สาม หน่วยงานทรัพย์สินทางปัญญาประจำมหาวิทยาลัย ทำหน้าที่บริหารจัดการทรัพย์สินทางปัญญาภายในหน่วยงาน เช่น หน่วยงานทรัพย์สินทางปัญญาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หน่วยงานทรัพย์สินทางปัญญา มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นต้น สรุปนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญาจัดเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งที่จับต้องไม่ได้ มีความสำคัญมากในอุตสาหกรรมปัจจุบัน เพราะเป็นสิ่งที่ลอกเลียนแบบได้ยาก เกิดขึ้นจากการลงทุนลงงบประมาณ ความเพียรในการคิดสร้างสรรค์ ทดลองและประดิษฐ์ขึ้น โดยทรัพย์สินทางปัญญามีหลายประเภทได้แก่ ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เครื่องหมายการค้า ความลับทางการค้า สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ และแบบผังภูมิวงจร สำหรับเนื้อหาในบทที่ห้า เรื่องทรัพย์สินทางปัญญา ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ